สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานครับ เป็นปั๊มน้ำทอคครับ เป็นปั๊มสามเฟส ประปาหมู่บ้านครับ เป็นปั๊ม AC สามเฟส แรงครึ่ง
แม่โขงมาอาบน้ำให้ปากกายเพชรไทยลูกส่งไล่ลูก
ใช้แผง 330 โพลี 8 แผงครับ เป็นชุดของทอคครับผม ทั้งแผงทั้งปั๊ม อันนี้ท่อออก 2 นิ้วครับ
เอาเปียกหมดบ่ดวง เหรอ หดให้หมดบ่นี่ ให้หดหมดบ่
นี่เป็นชุด control ครับ เสิร์ชไฟฟ้า แผงใช้ AC DC ได้ แต่อันนี้จะใช้เป็น DC อย่างเดียวครับ ตัวนี้จะขึ้นถังครับ ขึ้นหอถัง ที่บ้านท่างาม เดี๋ยวเด้อ พุ่งนะ น้ำพุ่งครับ น้ำพุ่งแรงมากครับ สนใจติดต่อสอบถามทีมงานได้ครับผม หมู่บ้านหรือชุดตามท้องไร่ท้องนา ซับเมิร์สสองแผ่นสามแผ่น แล้วก็ติดตั้งครับผม 0828486346 ช่างรักครับผม